โอเคครับ ได้ละ ตั้งกล้อง โอเคเรียบร้อย 1 2 3 เทสครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ กระปุกเหรียญพลังโอสครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวนะ เพื่อนเขาบอกพายมึงซื้อมาแล้วมึงก็ต้องรีวิวด้วย ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง เอ้ยข้างบนดิ โอเคครับ อันนี้มันชุดของทาโทบะนะ โอเค ก็ซื้อมาในราคา50 กว่าบาท ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกระปุกเลยครับ นั่นคือนี่ มันเหมือนโอสไฟเบอร์ทันที อาจจะเอาไว้ใส่เหรียญกระสาบก็เป็นได้ นะดูก่อน ครับ อันนี้คือ เป็นที่เก็บเหรียญจริงนะ เก็บเหรียญออมเงินเนี่ย เพื่อให้เด็กมันออม นี่ทาโทบะคอมโบ นะครับ อันนี้ก็ โรมัสไอโอสก็มีรูป โอสทาโทบะนะครับ แล้วเขาก็แถมเหรียญทากะมา นี่ สีทองด้วย แล้วก็ เนี่ยเป็นรูปโอสถือดาบ โอ้ย ก็คือวันนี้กินของเผ็ดมา ขออภัยด้วย แล้วตรงนี้ก็มีรูครับ งูตรงกลางไม่อยากใส่เนื้อครับ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับแล้วบัดนี้มีนวัตกรรมไฮเทคสักที่ไหน โอเคครับเรามาดูครับ อันนี้ ครับ เอาเหรียญใส่เข้าไป ถามว่าได้ไหม ไม่ได้ครับ คือว่ามันจะหยอดทำไมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่งซื้อมาครับเลยไม่รู้ ใส่ปุ๊บ เอางับ ใส่ปุ๊บ แล้วก็เขาบอกว่าให้บิดอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยบิดตาม เราทำไงได้ปะเนี่ย โอ้ย ไอหานี่ก็บิดได้แค่เนี้ย <laughs> มาดูครับ หน้ามันบิดได้แค่นี้ ดู ครับ ตรงนี้มันเป็น มันให้ทำแค่นี้นะ จะบิดทำไม เฮ้ย ยังเหยียบไม่หลุดว่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เจ๋งมาก ครับไม่หลุด แต่ใกล้จะหลุด ครับก็ มีสติกเกอร์แถมมา ก็คือ นะครับ งาโทงาท่า แล้วก็มีขนมปกติ ถามว่าขนมหายไปไหน ผมแลกตั้งแต่เมื่อวานนะ โอเคครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละนะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ